ราวบันไดตัวนี้นะครับราวบันไดตัวนี้ก็จะเป็นทางร้านเราเรียกว่าลายห้าเส้นครับลายห้าเส้นเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับเป็นสแตนเลส hairline นะครับ hairline นี่ก็จะเป็นผิวด้านๆอย่างนี้นะครับตัวขานะครับตัวขาตัวนี้ก็จะเป็นนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับอ่าโค้งเข้ากำแพงประมาณนี้นะครับผม อ่าดูข้างล่างเห็นไหมครับสวยไหมครับโอ้โหแจ่ม มั่นคงแข็งแรงเออเดี๋ยวพิงให้ดู พอดีเป๊ะนะครับก็ประมาณสิบแปดเซนตอนนี้เป็นการขโมยนะครับการขโมยตัวติดนี้ยื่นออกมานิดนึงประมาณ
สามเซน
สามเซนอ่ายื่นออกมาประมาณสามเซนนะครับตัวนี้ก็ทำกรอบนะครับแกต้องการให้มันชิดเลยนะครับให้มันชิดมันก็จะชิดกรอบอลูมิเนียมเลยนะครับก็จะชิดกรอบอลูมิเนียมเลยลายเดียวกันทุกอย่างเดียวกันหมดกราบสวัสดีครับผมวันนี้ครับผมอยู่กับผมผู้จัดการกอล์ฟอีกแล้วนะครับ ผมร้านกอล์ฟโฮมสแตนเลสนะครับวันนี้เรามาส่งบ้านคุณพิมพ์นะครับส่งงานบ้านคุณพิมพ์อยู่ที่อยุธยานะครับก็จะเป็นราวบันไดนะครับระเบียงพนักพิงแล้วก็กั้นข้างล่างแล้วก็มีการขโมยอ่ามีอยู่ สามสี่ อย่างนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมรายละเอียดกันว่าเป็นยังไงบ้างเชิญครับ อ่าราวบันไดตัวนี้นะครับราวบันไดตัวนี้ทางร้านเราเรียกว่าลายห้าเส้นครับลายห้าเส้นก็จะรวมกับเส้นข้างบนเนี่ยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าว่าช่องห่างเขาก็จะเฉลี่ยประมาณสิบกว่าเซนนะครับผมแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเอาตัวเนี้ยเยอะหรือน้อยนะครับเอาเยอะมันก็จะชิด เอาน้อยมันก็จะกว้างนะครับผมเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับเป็นสแตนเลส hairline นะครับ hairline นี่ก็จะเป็นผิวด้านๆอย่างนี้นะครับผิวด้านๆแบบนี้ครับโอ้ยเงาแวบนะครับผมเงาแวบก็ไม่เงา
อืมกวนตีนขมับแม่ง
hairline เขาไม่ได้เงาเนาะโอเคตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งลูกค้าต้องการใหญ่ๆนะครับผมสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งถือแบบแน่นๆนะครับผมตัวขานะครับตัวขาตัวนี้ก็จะเป็นนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับส่วนซี่ก็จะเป็นหกหุนนะครับหกหุนคูณหกหุนมีอยู่ทั้งหมดสี่ซี่นะครับผมก็จะเป็นราวขึ้นมาสองด้านนะครับตากล้องเชิญขึ้นมาตรงนี้ครับเดี๋ยวพาขึ้นมา สองด้านวิ่งขึ้นมาปื๊ดแล้วก็จะมีโค้งนะครับมีโค้งเป็นพักนะครับผมพักแล้วก็ขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับนี่เขาเรียกพักเนาะแล้วก็ step ขึ้นมาข้างบน มีดนตรีด้วยนะครับมีดนตรีประกอบด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะโค้งเข้ากำแพงนะครับโค้งเข้ากำแพงอ่าโค้งเข้ากำแพงประมาณนี้นะครับผม อ่าดูข้างล่างเห็นไหมครับสวยไหมครับโอ้โหแจ่ม โอเคแล้วก็ตอนนี้ตรงนี้เป็นพนักพิงนะครับผมพนักพิงก็จะเป็นขัด hairline เหมือนกันนะครับขัด hairline เหมือนกันตัวกรอบนี่ก็จะเป็นสองนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับสองนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับสองคูณหนึ่งเนาะ ส่วนตัวซี่ตัวนี้ก็จะเป็นนิ้วคูณนิ้วส่วนข้างในนี่ก็จะเป็นหกหุนนะครับหกหุนสามซี่ มั่นคงแข็งแรงเออเดี๋ยวพิงให้ดู พอดีเป๊ะนะครับก็ประมาณสิบแปดเซนความโค้งมันนะครับ นี่นี่พนักพิงนะครับมั่นคงแข็งแรงนะครับพิงไม่ต้องห่วงนะครับ กำลังพอดีนะครับผมสูงก็ประมาณห้าสิบนะครับห้าสิบเซนส่วนด้านล่างก็เหมือนกันนะครับเอาไว้กันกันเด็กกันอะไรตกลงไปนะครับขอบก็จะเป็นสองคูณหนึ่งนะครับแล้วก็ซี่เป็นหกหุนคูณหกหุนสองซี่แบบนี้ อ่าจะมีมีรอบเลยนะครับเห็นครับแต่ละช่อง อ่า โอเคชิ้นสุดท้ายส่วนสุดท้ายจะเป็นกันขโมยนะครับเขาเรียกกันขโมยนะผมผมพาไปชม ไม่ได้ไม่ได้ สอนภาพ อ่าตัวนี้เป็นกันขโมยนะครับกันขโมยตัวติดนี้ยื่นออกมานิดนึงประมาณ
สามเซน
สามเซนอ่ายื่นออกมาประมาณสามเซนนะครับตัวนี้ก็ทำกรอบนะครับกรอบก็จะเป็นกรอบนิ้วคูณนิ้วนะครับผมแล้วก็ทำให้มันเป็นช่องช่องของลูกค้าส่วนตรงนี้ก็ไม่ให้มันเกินสิบเซนนะครับไม่ให้มันเกินสิบเซนก็จะเป็นหกหุนไล่ตรงนี้เป็นสแตนเลสขัดแฮไลน์เหมือนกันแล้วก็มีอีกที่หนึ่งเดี๋ยวพาไปดูในห้องแอร์นะครับ อ่าในห้องแอร์ก็เช่นกันแต่ในห้องนี้แกต้องการแกต้องการให้มันชิดเลยนะครับให้มันชิดมันก็จะชิดกรอบอลูมิเนียมเลยนะครับก็จะชิดกรอบอลูมิเนียมเลยลายเดียวกันทุกอย่างเดียวกันหมดอ่าสวยงามครับเดี๋ยวเราไปจบคลิปกันข้างหน้าครับครับผมเป็นยังไงบ้างครับเป็นแนวครบ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับสำหรับผลงานนะครับของช่างหมานกับช่างสมชายนะครับที่ทำเนี่ยโอเควันนี้เราก็มาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับบ้านคุณพิมพ์นะครับอ่าจังหวัดอยุธยานะครับผมยังไงนะครับก๊อฟนะครับขอฝากนะครับผลงานร้านนะครับร้านกอล์ฟโฮมสแตนเลสหนึ่งหกแปดนะครับรับทำงานสแตนเลสทั่วประเทศไทยนะครับงานเล็กงานใหญ่งานใกล้งานไกลเราทำหมดนะครับขอเพียงกิ้งกังมาตามเบอร์นี้นะครับหรือนะครับเพจ Facebook เพจนี้นะครับ หรือช่อง YouTube นะครับก็ช่องนี้สามารถ inbox ได้มานะครับอยากให้ก๊อฟไปเสนอราคาหน้างานนะครับเอาไม่เอาไม่ว่ากันนะครับงานเล็กงานใหญ่งานใกล้งานไกลเรารับทำหมดนะครับผมงานของเรานะครับทุกงานที่ก๊อฟไปรับนะครับเราทำเองนะครับเราทำเองไม่มีการให้ทางซัพพลายเออร์ทำเด็ดขาดนะครับร้านกอล์ฟโฮมสแตนเลสเท่านั้นนะครับทำเองนะครับโอเคครับผมฝากด้วยครับสวัสดีครับ